ทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาอยู่กับช่อง Fox game ค่ะเมียวก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Brookhaven กันค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างคอนเสิร์ตใน map นี้กันค่ะ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะถ้าเกิดเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมารีบสร้างกันเลยนะคะ เพื่อที่คลิปเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องยาวเกินไป แล้วก็เหตุผลที่เราต้องรีบแบบนี้ก็คือ save เดี๋ยวกลัว save คลิปไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เหตุผลที่ต้องรีบขนาดนี้ เร็ว go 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 เฮ้ยทำไมมันยักษ์จังอะ
อืม
เคแค่นี้พอประหยัดพ็อปนะครับ
โห
เร็ว อย่าพึ่งมาฮะ
แป๊บนึงว่ะใครก็ได้วางเซนซอรี่ก่อน
เขาวางแล้ว เอ้ยเขาลุมเธอก่อนลุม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 มาเลย เร็วไว เร็วไวอย่าช้า เราจะมัวเล่นก่อนเราจะมัวเล่นอยู่ไม่ได้ครับ
เราไม่ได้เล่น แต่ไม่เห็นเหรอ
อะไรไม่เห็น เขา
ไม่เห็นเหรอว่าเราทำอะไร
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เขาพูดเฉยๆ <laughs> อ่ะพ็อปน่าจะใกล้เต็มแล้ว
ลืมจัง
ก็ต้องเร็วสิตอนนี้เพิ่ง1 นาทีเองไว ไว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 
วางให้หน่อย
อะไรอะไรอะไร
วางตรงนั้นให้หน่อยระวังนะให้แล้ว
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะไม่ไหวอ่ะ <laughs> เร็วไวอย่าช้า คือเราไม่ได้เร่งเพื่อนนะทุกคนโปรดเข้าใจด้วย
มั้ง
ไม่ได้เร่งใช่จริงๆมาระวังเองตรงนี้
เต็มแล้ว
เขายังไม่เต็ม
เอาให้มันห่างๆหน่อยได้ไหมมันจะได้เยอะมันจะได้แบบเยอะ
สามที่ก็พอแล้วมั้ง3ที่พอแล้ว
ไฟ
พอแล้ว
ไฟออก
3ที่พอแล้ว โอเค เสร็จแล้วเอ้ยไวเกิน
ไม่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 มันต้องสวย
ไม่ต้องสวยก็ได้ โอเค วางได้อยู่
โอเคพอใจแล้ว
ได้อีกอันนึงดีแวะดีแวะดีแวะเลิศเลิศเลิศ เลิศแม้ไม่ได้ผู้สาวว่าพึ่ง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะคะทุกคน รีวิวกันเลยนะคะก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายตั๋วนะคะก็แบบมาดูตั๋วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเวทีแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเวทีแล้วก็ตรงนี้มีที่นั่งด้วยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะเป็นลานจอดรถนะคะทุกคนก็รีวิวอย่างไวนะคะ ก็ที่จอดรถประมาณนี้เลยนะคะก็สามารถปีนตรงนี้ขึ้นไปได้ด้วยนะคะ ขึ้นมาเข้า ก็ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย